สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube MixFootball สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าภายในสโมสรจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง แข่งโป๊กกาลเกอร์สู่ฮกปืนแนวรับแกร่งสุดในพรีเมียร์ เจมี่กาลเกอร์อดีตตำนานของหงแดงลิเวอร์พูล ออกโรงยกย่องแนวรับของอาร์เซนอลว่าแข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้และก็เป็นเหตุผลสำคัญในการพาทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะฮะปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลได้ด้วยสกอร์ 3-1 ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พร้อมไล่จี้จ่าฝูงเหลือแค่ 2 แต้มเท่านั้นณตอนนี้นะครับ เจมี่ กาลเกอร์ได้กล่าวว่าเขาเหนือกว่าลิเวอร์พูลในทุกพื้นที่แต่สำหรับผมแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือความแข็งแกร่งของแนวรับพวกเขา ผมไม่เคยรู้สึกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีการคุกคามหรือว่าจะยิงได้ในสักช่วงของเกมนะครับลิเวอร์พูลได้ประตูแบบโชคช่วย ผมพูดหลังเกมนะครับว่าผลการแข่งขันนี้เป็นเรื่องดีสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลก็มีโอกาสนิดหน่อยนะครับในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโอกาสมาจากแนวรับอันยอดเยี่ยมของพวกเขาซึ่งผมคิดว่าในเกมรับนั้นไม่ใช่แค่การไม่เสียประตูเมื่อคุณอาจไปดูที่จำนวนแต่ผมคิดว่าเกมรับของพวกเขานั้นดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเราได้เห็นสิ่งนี้กับสถิติความคาดหวังในการยิงประตูของลิเวอร์พูลนะครับทั้งนี้สถิติความคาดหวังในการทำประตูของลิเวอร์พูลในเกมดังกล่าวแค่ 0.37 น้อยสุดของพวกเขาประจำซีซั่นนี้เลยนะฮะ ปืนใส่ชื่อทิมเบอร์เตะน็อกเอาท์ UCL อาร์เซนอลได้ใส่ชื่อของยูเลียนทิมเบอร์กองหลังจอมแกร่งในรายชื่อนักเตะที่จะลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับ ดาวเตะค่าตัว 38 ล้านปอนด์กำลังจะหายจากอาการบาดเจ็บเข่ารุนแรงตั้งแต่เกมนัดเปิดซีซั่นที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สตาร์ชาวดัตช์เริ่มลงซ้อมในสนามหญ้าตอนช่วงตั้งแคมป์หนีหนาวที่ดูไบเมื่อเดือนก่อนและน่าจะคาดว่ากลับมาลงเล่นได้ในเดือนมีนาคมนี้นะครับการใส่ชื่อของเขาลงในทีมที่จะเตะในศึก UCL รอบ 16 ทีมนั้น ยิ่งเป็นการย้ำว่าทิมเบอร์น่าจะได้คืนสนามเต็มที่แล้วนะครับ ยอดทีมจากลอนดอนเหนือนะครับมีคิวที่จะลงเตะกับ FC ปอร์โตในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยในเกมเลกแรกจะต้องออกไปเยือนโปรตุเกสในวันที่ 21 กุมภาพันธ์แล้วกลับมาเตะที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันที่ 12 มีนาคมนะครับ สำหรับนักเตะเจ็บคนอื่นๆอย่างโทมัส ปาเต กาเบรียล เชซุส และเวล่าก็มีชื่อลงสนามเช่นกันนะครับ ตำนานอาร์เซนอลแนะปืนตั้งดิคแลน ไรซ์กัปตันทีมแทนมาร์ติน โอเดการ์ด เอมานูเอล เปอร์ตีอดีตกองกลางของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลออกลงสกิดมิเกล อาร์เตต้าเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกัปตันทีมจากมาร์ติน โอเดการ์ดไปเป็นดิคแลน ไรซ์ ดิคแลน ไรซ์เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของมิเกล อาร์เตต้านับตั้งแต่ ที่ย้ายมาจากเวสต์แฮมเมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวมหาศาล 105 ล้านปอนด์นะครับ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษทำผลงานยอดเยี่ยมและก็ยังคงมีผลงานที่คงเส้นคงวามาตลอดเช่นเดียวกับแมตช์ล่าสุดที่ปืนใหญ่เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล 3-1 อาร์เซนอลชนะเกมนี้เพราะกองกลางมันเป็นกุญแจสำคัญและกองกลางของพวกเขาเหนือกว่าทั้งในด้านพละกำลังเทคนิคและแท็กติกจอร์จินโญ่กับดิแคลน ไรซ์ต่างก็ยอดเยี่ยมทั้งคู่ มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับดิแคลน ไรซ์อีกบ้างสำหรับผมแล้วนะครับ ผมว่าเขาควรที่จะเป็นกัปตันทีมอาร์เซนอลเขามี character ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เขาเป็นผู้นำที่ดีด้วยนะครับเขามีบางอย่างที่แตกต่างไปจากผู้เล่นคนอื่นๆแล้วก็มีอิทธิพลอย่างมากในเกมใหญ่ๆแบบนี้อาร์เซนอลโดนวิจารณ์จากการฉลองชัยที่เกินเหตุโดยเฉพาะมาร์ติน โอเดการ์ดที่เดินไปถือกล้องถ่ายรูปให้ช่างภาพประจำสโมสรเปอร์ตีไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่กับปฏิกิริยาของโอเดการ์ดนักโดยทางเปอร์ตีได้กล่าวเสริมนะครับว่าโอเดการ์ดเนี่ยทำท่าเหมือนพวกเขาได้แชมป์ลีกเลยใจเย็นนะน้องชายนายแค่ชนะเกมเกมหนึ่งเท่านั้นก็แค่3แต้มผมเข้าใจนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงมีความสุขมากหลังจากชัยชนะครั้งสำคัญและผลงานที่ยอดเยี่ยมแต่คุณต้องระวังเปิดตีกล่าว สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ